ผีเคนจิ หมอหนุ่มอัจฉริยะผู้มีพลังการรักษาและเวทมนต์สมุนไพร แอน สาวสวยแห่งหมู่บ้าน ผู้มีพลังลับในการควบคุมแสงจันทร์ กระสือทับทีม ผีกระสือหัวหน้าทีมผู้ชั่วร้ายมีพลังควบคุมฝูงกระสือ ฝึกหัดลูกสมุนกระสือฝึกหัด กองทัพผีลอยหัวที่ปล่อยพลังไส้พิษ ถมบทแห่งความหลอน กลางคืนเงียบสงัดมีเสียงหมาหอน ชาวบ้านวิ่งหนีออกจากป่า กระสือ กระสือเต็มป่าเลย แอน ไม่มีทาง ผีไม่มีจริง แต่ทำไมถึงได้เห็นหัวลอยลอยกับแสงวาบวาบจริงๆล่ะ หมอผีเคนจิ มันคือกระสือ แต่ไม่ใช่ธรรมดา มันคือกระสือ ทับทีม ฝูงผีที่ฝึกเป็นกองกำลัง ฝึกพลังสู่การต่อสู้หมอผีเคนจิ เปิดคัมภีร์โบราณสมุนไพรลอยขึ้นรอบตัวหมอผี เคนจิ ข้าจะสร้างยาแห่งแสง พลังนี้จะลบล้างพลังความมืดของกระสือได้ แอน ฉันเองก็มีพลังจากแสงจันทร์ ป้าฉันเคยเป็นผู้พิทักษ์หมู่บ้านมาก่อน ฉันขอร่วมสู้ด้วย ทั้งสองฝึกพลังร่วมกันในคืนเดือนเพ็ญ แสงสว่างพุ่งออกจากมือแอน ส่วนหมอผีเคนจิสร้างลูกแก้วสมุนไพรระเบิดแสง ศึกกลางคืนกระสือปะทะแสง ในป่าลึกฝูงกระสือลอยเต็มฟ้าหัวลอย มีเปลวแสงสีเขียวคลุ้ง กระสือทับทีม มนุษย์งี่เง่า คิดจะหยุดข้าด้วยพลังของหมอกสมุนไพรเหรอ หมอผีเคนจิ พลังนี้ไม่ใช่ของข้าเพียงคนเดียว แต่คือพลังแห่งความหวังของทั้งหมู่บ้าน แอน และแสงจันทร์คืนนี้จะชำระล้างเจ้า การต่อสู้เริ่มขึ้น หมอผีเคนจิปาม้วนสมุนไพรระเบิดใส่กระสือฝึกหัด กลายเป็นกลุ่มแสงสว่างแอนปล่อยพลังแสงจันทร์แปรเป็นดาบแสง ตัดพลังไส้พิษได้อย่างเฉียบขาด กระสือทับทิมแปลงร่างเป็นร่างยักษ์ มีหัวลอยหลายหัวหมุนรอบตัวกระสือทับทิม ดูซะ พลังแท้จริงของข้า แสงจันทร์เริ่มริบหรี่แอนเกือบหมดพลังหมอผีเคนจิ แอน ร่วมพลังกันครั้งสุดท้าย ทั้งสองรวมพลัง พลังแสงจันทร์บวกลูกแก้วสมุนไพรกลายเป็นหอกแสงแทงทะลุหัวกระสือทับทิมกลางอากาศ จุดจบของกระสือกระสือทับทิมตกลงมาจากฟ้าพลังหายไปหัวกลับคืน ร่างเป็นหญิงสาวน่าสยอง แต่จิตใจยังไม่สำนึกกระสือทับทิม หัวเราะ แม้ข้าจะแพ้ แต่ข้าจะกลับมา แอน ไม่ เจ้าจะไม่กลับมาอีกแล้ว หมอผีเคนจิร่ายเวท เรียกเถาวัลย์พันธนาการร่างของกระสือ แล้วลากไปยังบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กลางหมู่บ้าน ชาวบ้าน เธอทำให้เราต้องอยู่ในความหวาดกลัวมานาน พอที ทุกคนช่วยกันถ่วงร่างของกระสือลงไปในบ่อน้ำที่ไม่มีก้น เสียงกรีดร้องค่อยๆเงียบหาย ฉากสุดท้าย หมู่บ้านกลับมาสงบ เช้าวันใหม่ หมอผีเคนจิ ทุกอย่างจบลงแล้ว แต่เราต้องไม่ลืมว่าความมืดอาจกลับมาได้เสมอ แอน ยิ้ม แต่ตราบใดที่เรามีแสงในใจ เราก็จะชนะมันได้เสมอ